สำหรับใครที่ตามฮานอยนะครับผมเนาะก็มีมาฝากเหมือนเดิม ก่อนอื่นมาดูผลเมื่อวานนะครับเฉพาะกิจ3612ที่บางที่69แสดงว่า คือ <laughs> อาจจะยึดไม่เหมือนกันนะครับต้อง นี้เฉพาะกิจต้องอาจจะต้องละเว้นก็คือต้องดูดีๆนะครับนะ บางที่อาจยึดไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้า ผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็น36 12ซึ่งอันนี้ตัวจะไม่มานะครับ ส่วนกาชาดนะครับเมื่อวาน01แล้วก็85เข้าเด่น8นะครับ8558ก็เป็นตัวที่ผมเจาะให้นะครับ กาชาดมานะครับ85พัฒนาเมื่อวาน6203บน062นะก็เกือบ3ตัวนะครับ ไม่มี2 <laughs> VIP ข้างล่าง83เข้าเด่น3แล้วก็บน603นะครับ เอาแสดงว่า3เด้งบนล่างเลยนะครับ38ตัวที่ผมเน้นเลย มานะครับ28 83แล้ว603เด้งบนล่างครับ VP ทั้งเจาะทั้งเหนื่อยสายเหนื่อยนะครับส่วนปกตินะครับ74 78มีแต่08นะครับ274ไม่มี ผมให้เด่น01เลือกเด่นผิดก็เลยไม่มานะครับส่วนพิเศษ พิเศษ07กับ53หลุดนะครับ พิเศษหลุด เข้าเจาะกาชาดกับ VIP ครับ รอบหลัก3รอบนี้เข้ารอบเดียวนะครับก็คือ VIP นะครับ ก็ตามนี้มาดูของวันนี้กันนะครับ วันนี้ผมให้กิจในบางที่ไม่เหมือนกันก็ตามที่บอกนะครับ กิจวันนี้มันจะเด่นที่1 2นะครับส่วนกานะ5 6ตัวเจาะนะครับ51 52 53ครับ61 62 63 3ตัวนะครับ5 6 2 5 2 6 2ประมาณนี้ พัฒนาล่ะ พัฒนาจะเด่นที่ 3 กับ 5 นะครับ ตัวเจาะ 30 31 35 50 51 58 3 ตัวนะครับ 853 835 เด่น 5 รอง 3 ก็แล้วกันนะครับ จะมีเด่น 35 58 51 VIP นะครับ จะเด่นที่ 67 นะครับ ตัวเจาะ 67 68 69 ครับ 78 79 ครับ 70 แล้วก็ 60 ตัวหนึ่งด้วยนะครับ 3 ตัวนะครับ 960 เน้น 6 60 69 79 70 นะครับ ชอบอยู่ประมาณนี้นะ ทีนี้ไปดูพิเศษนะครับ พิเศษนะจะเด่นไปที่ 01 นะครับ ตัวเจาะ 09 04 05 19 14 15 3 ตัวนะครับ 109 นะ ชอบ 0 นะ 09 19 04 05 ปกติ ปกติจะเด่นที่ 6 7 นะครับ ตัวเจาะ 68 69 60 78 79 70 ระวัง 67 นะครับ 3 ตัว 069 ก็ตัวเดียวกันกับ V นู้นอาจจะมานะครับ เน้น 6 6 9 6 8 7 9 6 0 อ่ะตามนี้นะครับสำหรับใครที่ตามฮานอยก็ขอให้โชคดีครับ